ลง หนึ่งรอบผ่านเอาวิ่งขึ้นมืออยู่ที่อก แตะถอยหลังลง มืออยู่ที่อกสองเร็ววิ่งอีกรอบเร็ว
เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะต่อไปเดิน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ๊บ มาเร็ว สองให้เข้าดิเข้า สามมา สี่ทางนี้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  ห้ามาเร็ว หก ทางนี้หนึ่งเร็วสไลด์ลงมืออยู่ที่อก สองเอาเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้น สามตามองบอล เร็วซิกแซก ขึ้นลง
สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ